สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเทศบาลเมืองตะพานหินขอเชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนหรือยืนยันสิทธิ์มาก่อน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือผู้สูงอายุที่ย้ายมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ที่ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับทางเทศบาลเมืองตะพานหิน ขอให้ท่านมายืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันและเวลาราชการ โดยติดต่อได้ที่กองสวัสดิการสังคม ชั้นสอง เทศบาลเมืองตะพานหิน ซึ่งท่านสามารถมายืนยันสิทธิ์เพื่อแสดงความประสงค์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพได้ด้วยตนเอง หรือสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพแทนโดยท่านต้องมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีหลักฐานตามที่ราชการกำหนดดังนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบัน สาม หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร และ สี่ เป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด ทั้งนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ อยู่ระหว่างการพิจารณากำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ หก วงเล็บ สี่ ดังนั้นในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ยังมิได้กำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังกล่าว ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้คุณสมบัติผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพลางก่อน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก สอง สอง หก สี่ สี่ โดยติดต่อได้ในวันและเวลาราชการค่ะ ข่าวจากกองทุนเงินล้านชุมชนสันติพลาราม เรื่องจัดประชุมสามัญประจำปี โดยคณะกรรมการกองทุนเงินล้านชุมชนสันติพลาราม มีความประสงค์ขอเชิญสมาชิกกองทุนทุกคน เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปี ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ ศาลาการประเรียน วัดสันติพลาราม เพื่อกำหนดชำระคืนเงินกู้ ภายในวันที่ สอง และ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยื่นคำขอกู้ การยื่นขอทุนการศึกษาบุตรหลานเรียนดีของสมาชิก ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยต้องมีผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดห้า ขึ้นไป และสามารถยื่นเอกสารได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น และจะมีการชี้แจงการทำสัญญากู้เงินในปีนี้ และชี้แจงการทำสัญญาหนังสือลูกหนี้ค้างชำระ หากสมาชิกกองทุนเข้ามาร่วมประชุมสามัญในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยตนเอง หรือมีตัวแทนท่านละหนึ่งท่าน ท่านก็จะได้รับไข่ไก่กลับบ้านทุกท่านด้วยค่ะ เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิกกองทุน จึงขอให้สมาชิกกองทุนเงินล้านชุมชนสันติพลาราม ได้เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เรื่องการรับสมัครคัดเลือกบุคคล เข้าศึกษาระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาตรีเทียบโอนต่อเนื่อง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีความประสงค์จะดำเนินการรับสมัครคัดเลือกบุคคล เข้าศึกษาระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาตรีเทียบโอนต่อเนื่อง ภาคปกติ รอบที่หนึ่ง การรับด้วยแฟ้มสะสมผลงาน พอร์ตโฟลิโอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท พี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอส หรือสมัครได้ด้วยตนเองณกองบริการการศึกษาชั้นหนึ่ง อาคารพิบูลวิทย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ส่วนทะเลแก้ว จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน โดยเทศบาลเมืองตะพานหินกำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพื้นที่การจัดงานดังนี้ค่ะ บริเวณริมชานเขื่อนแม่น้ำน่าน กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดให้มีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง มีมหกรรมอาหารอร่อยของดีเมืองตะพานหิน และการแสดงดนตรีสด สำหรับบริเวณวัดเทวประสาท กำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมการประกวดหนูน้อยนพมาศ และการประกวดกระทง ดี ไอ วาย พร้อมชมการแสดงของนักเรียน จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ผู้สนใจประกวดหนูน้อยนพมาศหรือประกวดกระทง ดี ไอ วาย นั้น สามารถติดต่อสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยติดต่อได้ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองตะพานหิน สำหรับหลักเกณฑ์การประกวดหนูน้อยนพมาศนั้น ผู้สมัครต้องเป็นเด็กหญิงถือสัญชาติไทย ไม่จำกัดภูมิลำเนา มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี หรืออนุโลมให้ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องพูดจาคล่องแคล่ว ชัดเจน สุภาพ มั่นใจในตัวเอง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสาร ต้องการในเทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงในที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไลน์ YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ